สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ วันนี้ ช่องของเราจะมาเอาใจสายมู ด้วยวิธีการทำบุญ 8 วิธี เสริมสิริมงคล พาชีวิตรุ่งเรือง หลายคนอาจไม่เคยทราบมาก่อนว่า การทำบุญวันเกิด มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยจุดเริ่มต้นของประเพณี การทำบุญวันเกิดนั้น มาจากสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงมีพระราชดำริว่า เมื่ออายุมากครบรอบบรรจุ ปีหนึ่งหนึ่ง เราควรมีความรู้สึกยินดี และก็ควรทำอะไรที่เป็นประโยชน์ เป็นบุญกุศล ต่อตัวเองและผู้อื่น ให้คุ้มค่ากับชีวิตที่มีชีวิตผ่านพ้นมาได้1 ปี และท่านก็ได้ทรงทำบุญวันเกิดเป็นตัวอย่าง โดยการสวดมนต์เลี้ยงพระอย่างเรียบง่าย เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ต่อมาเหล่าเจ้าขุนมูลนาย ได้เริ่มทำตาม จากนั้นการทำบุญวันเกิด จึงเปลี่ยนไปเป็นงานเลี้ยงที่สนุกสนาน คึกคืนมากขึ้น จนกลายเป็นประเพณีการทำบุญวันเกิดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยการทำบุญวันเกิดมีรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย สามารถเลือกปฏิบัติได้ตามความสะดวก และตามความสบายใจ ของแต่ละคน เรามาดูวิธีการทำบุญวันเกิดกันดีกว่าค่ะ ว่าสามารถทำได้แบบไหนบ้าง วิธีปฏิบัติในการทำบุญวันเกิด ในการทำบุญวันเกิด สามารถเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างก็ได้ 1. ตักบาตรพระสงฆ์เท่าอายุ หรือเกินอายุ หรือกี่รูปก็ได้ตามสะดวก 2. บำเพ็ญกุศล อุทิศแก่บรรพบุรุษที่เรียกว่า ทักษิณานุปทาน ก่อน แล้วจึงบำเพ็ญกุศลต่อ เนื่องในวันเกิด 3. ทำบุญสวดมนต์เลี้ยงพระ หรือมีพระธรรมเทศนาด้วย 4. ถวายสังฆทาน 5. ทำทานด้วยช่วยชีวิตสัตว์ เช่น ปล่อยนก ปล่อยปลา หรือส่งเงินไปบำรุงโรงพยาบาล หรือกิจกรรมด้านสังคมสงเคราะห์อื่นๆ 6. รักษาศีลหรือบำเพ็ญภาวนา 7. กราบขอรับพรจากพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย หรือผู้ที่ตนเคารพนับถือ 8. บำเพ็ญคุณประโยชน์อื่นๆ โดยมุ่งที่การให้มากกว่าเป็นการรับ ค่ะ สำหรับการทำบุญวันเกิด สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ